เดี๋ยวเราจะ อ่ะกลับมาเรียนต่อครับ เดี๋ยวผมจะทวนเรื่อง การแก้สมการเชิงอนุพันธ์โดยเทคนิค สมการที่มันเป็น separable นะฮะทีนี้ผมจะ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมอันหนึ่งซึ่งอันนี้จะยากกว่าในแบบฝึกหัดที่เราทำนะเพราะฉะนั้นก็ มันจะมีทริคนิดนึงด้วย ซึ่งเดี๋ยวตอนไหนต้องใช้เดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายซ้ำให้อีกทีหนึ่ง อ่ะเรามาดูสมการเชิงอนุพันธ์หน้าตานี้ก่อนครับ dx by dt เท่ากับ x คูณกัน1ลบ x โอ้ สมการอะไรเนี่ย คือเราเคยเห็นสมการหน้าตานี้ไปแล้วเนาะ dx by dt เท่ากับ x อันนี้คือ growth equation นะก็คืออัตราการเพิ่มขึ้นกับ x x เยอะก็เพิ่มเยอะใช่ไหมแต่อันนี้ เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรของมันวะมันมีส่วนนี้ก็คือเพิ่มเยอะขึ้นกับ x ใช่ป่ะแต่มันมีอันนี้อยู่ด้วยเนาะเราจะทำความเข้าใจ กับของตรงนี้ได้ยังไงนะทำความเข้าใจของนี้ได้ยังไง ทีนี้ถ้าเราไม่คิดอะไรมากเราลองเอาไอ้ฟังก์ชันนี้หน้าตาเนี้ยไปพอตเล่นดูก่อนก็ได้ ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ โอเค ถ้าเป็นศูนย์ฟังก์ชันนี้ก็คือเป็นศูนย์เนาะ ใช่ป่ะถ้านี่เป็นศูนย์ พอเพิ่มค่าไปเรื่อยๆ ฟังก์ชันนี้หน้าตาเป็นไง คือ เป็นศูนย์ตรงนี้แล้วมันเป็นศูนย์ตรงไหนอีกที่หนึ่งดูออกไหมฮะ ก็คือที่หนึ่งมันก็จะเป็นศูนย์ใช่ป่ะ แล้วตรงกลางมันจะหน้าตาเป็นไง ตรงกลางมันก็คงจะแบบโป่งๆแบบนี้นะเป็นพาราโบลาชื่อ ประมาณนี้ อันนี้คือฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้อย่างเดียว อันนี้คืออะไร มันบอกว่า เป็นอัตราการเพิ่ม ของ x เมื่อ x มีค่าต่างๆ คือถ้า x น้อยกว่า0น่ะ มันก็จะลดเร็วๆเลย ถ้า x มากกว่า1ก็จะลดเร็วๆเหมือนกัน แต่ถ้าระหว่าง0กับ1อ่ะ มันก็จะแบบ เพิ่มเร็วแล้วก็เพิ่มช้า แล้วก็เริ่มลด เพิ่มเร็วเพิ่มช้าใช่ไหม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะไม่เพิ่มแล้ว ความเพิ่มก็ลดลงเนาะ โอเค ทีนี้เราดูอะไรกับฟังก์ชันนี้ได้อีกเนาะ มันบอกเราสองอย่างครับ จากรูปนี้ อย่างแรกคือ มี equilibrium อยู่2จุดก็คือว่า ถ้า x เป็น0มันจะไม่ขยับ แล้วก็ x เป็น1มันก็จะไม่ขยับเหมือนกัน โอเคไหมฮะ แต่ฟังก์ชันหน้าตาเป็นไงมาดูกัน ถ้าเราไม่คิดอะไรมากขี้เกียจ solve นะฮะ เราก็เอาไปใช้วิธีการ solve แบบ graphical ก็คือจับพอตเลยนะครับ อันนี้ บังเอิญผมใช้ x กับ t เนาะก็มองต้องมองเป็น x กับ y แล้วตอนนี้เพราะว่ากราฟมันเป็น x กับ y ก็เป็น y x y เท่ากับ y คูณกับ1ลบ y แล้วฟังก์ชันหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราขยับมันก็จะแบบ นี่อยู่ระหว่าง0 1ก็คือตรงนี้เนาะผมเพิ่มความถี่ให้มันตรงกัน อันนี้เนาะฟังก์ชันเนี้ยมันจะอยู่หน้าตาแบบนี้คือ ถ้าเรามีค่าอยู่ระหว่าง0ถึง1เนี่ยถือถ้าใกล้ศูนย์มันก็จะผมซูมนิดนึงดีกว่าซูมไงวะ ก็คือถ้าเรามีค่าอยู่ใกล้ศูนย์ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเร็วนิดนึงแต่ว่าพอตรงกลางจะเร็วสุดแล้วมันก็จะไปตายที่1นะฟังก์ชันหน้าตาหนึ่งถ้าเราเกิน1ปุ๊บมันจะวิ่งลงมาที่1อย่างรวดเร็วถ้าเราน้อยกว่า0มันจะวิ่งติดลบอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเคไหมฮะอันนี้นี่คือฟังก์ชันหน้าตานี้ โอเค ทีนี้อันเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยถ้าเราปรับความเร็ว ของ การเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับ x นะฮะเราสมมติเราใส่ค่าคูณเข้าไป คูณ2แล้วกัน มันก็จะชันขึ้นเท่านั้นเองนะฮะคือ ถ้าอยากให้สวยก็คูณเยอะๆหน่อยมันจะแบบอ๋อมีฟังก์ชันหน้าตานี้ชื่อ แต่ว่าจริงๆก็เป็นแค่ปรับสเกลเท่านั้นเองให้มันขยับเร็วขยับช้าอันนี้คือ IS curve ที่เราดูคราวที่แล้ว เห็นไหมฮะคำถามคือเราดูในจออ่ะแล้วเราก็วิเคราะห์พอเห็นภาพว่ามันหน้าตาประมาณนี้เนาะแล้วเรา solve มันแบบ analytical ได้ไหม เรา solve มันแบบ คำนวณออกมาได้ไหมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวอย่างวิธีการ solve ด้วยเทคนิคที่เราเรียนจากคราวที่แล้วเนาะ คือเราจะ solve เนี่ยแบบ analytic นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูรูปผมขอแปะรูปนิดนึงก่อนนะ เนี่ยนะรูปหน้าตาแบบนี้ทีนี้เรา solve สมการนี้ได้ไหมด้วยเทคนิคที่เราเรียนจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยสมการที่เรา solve ได้จะอยู่ในฟอร์มที่เรียกว่าเป็น separable อ่ะคำถามแรกก่อนที่เราจะไปฟาดฟันกับมันก็คือ อันเนี้ยสมการเนี้ยมัน separable ไหม อ่ะทบทวนไปด้วยเลยครับสมการนี้ separable ป่ะ separable คืออะไรสมการ separable คือสมการที่อยู่ในฟอร์มแบบไหนครับ คือสมการที่อยู่ในฟอร์มที่ว่าdx by dt นี่เราสนใจ first order เนอะคือมี diff ตัวเดียวเท่ากับ ของสองอย่างด้านนี้ คือปกติในฟอร์มทั่วไปข้างเนี้ยมันจะขึ้นกับทั้ง x แล้วก็ t ใช่ไหม ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ x ที่มันขึ้นกับ x กับ t เนี่ยมันสามารถเขียนแยกออกมาเป็น2ก้อนได้ ก็คือเป็น gx คูณกับ ht คือส่วนหนึ่งขึ้นกับ x อีกส่วนหนึ่งขึ้นกับ t แต่ว่าการขึ้นกับ x กับ t อ่ะมันไม่มาพัวพันกันเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่าสมการเชิงอนุพันธ์ในรูปแบบที่เรียกว่า separable คือแยกได้ คือคุณแยก x กับ t ได้มันอาจจะสัมพันธ์กันแต่ว่ามันคูณกันอยู่ โอเคไหมฮะพอคูณกันอยู่เราสามารถจะแบบแยกออกจากกันนะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในรูปของแบบ ตัวอย่างของสมการที่แยกไม่ได้แต่หน้าตาประมาณนี้ เท่ากับ x บวก t อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันแยกไม่ได้เพราะว่าแบบ เออเราจะทำไงไม่ให้เทอมหนึ่งเป็น x กับ t คูณกันใช่ไหมอันนี้แยกไม่ได้คำถามคืออันนี้แยกได้ไหม แยกได้ปะ อะไรคือ ฝั่งขวาอะไรขึ้นกับ x ครับ x กับ x คูณกับ x ลบหนึ่งอันนี้ขึ้นกับ x ใช่ป่ะแล้วอะไรขึ้นกับ t หนึ่ง หนึ่งคือขึ้นกับ t แบบไม่ขึ้นกับ t โอเคไหมฮะซึ่งก็ยิ่งดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก่อนจะใช้เทคนิค separable เราก็ถามว่ามัน separable separable เสร็จเรา เพราะฉะนั้นเราก็separable ทำไงวะ ขั้นแรก step หนึ่ง ก็เขียนใหม่ ใหม่เป็นdx by dt ใช่ไหม เท่ากับ แล้วก็หนึ่งแล้วก็จับมาหารใช่ไหมเดี๋ยวเริ่มจาก dx by dt เท่ากับ x คูณกับ1ลบ x ใช่ไหมเราก็จับหารก็กลายเป็น1ส่วน x 1ลบ x โอเค เขียนใหม่ได้แบบนี้ แล้วก็ step 2เราก็ integrate ใช่ป่ะ integrate เทียบกับ t นะแล้วก็ integrate เทียบ กับ t เราได้ว่า integrate ของก้อนนี้1ส่วน x คูณกับ1ลบ x dx by dt dt ใช่ไหมเท่ากับ integrate ของ1 dt ข้างขวา easy ได้ t บวก c ผมจะเป็นคนช่วยนิดนึงนะครับ ผมจะแบบว่าเก็บ c มาไว้ข้างเดียวหมดเลย ส่วนข้างนี้ทำไงครับ เราก็อึ้ง integrate ไม่ได้ใช่ป่ะ เราก็อะไรนะ ใช้ chain rule ผมจะไม่พูดว่าตัดกันคุณอาจจะคิดว่าตัดกันแต่ เราไม่ตัดกันให้ดูนะครับ ตัดกันไม่ได้นะครับ ตัดกันได้ในใจ ใช้ chain rule เราจะได้ว่า เทอมซ้าย ซ้ายกลายเป็นเขียนใหม่ เป็น integrate ของ1ส่วน x คูณกับ1ลบ x dx อ้าวชิวแล้วนี่ แล้วแก้ไอ้ก้อนนี้ไงอ่ะ มีสูตรไหม เรียนแล้วเรียนแล้วหรือยังอ่ะมันจะมีเทคนิคหนึ่งครับ ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้หลังจากได้มาสอนวิชานี้ คือจริงน่าจะเคยรู้แล้วตอนสมัยเรียนป.ตรีแต่ว่าไม่เคยใช้ตลอดมาตลอดจนกระทั่งแก่ นะก็คือเทคนิคนี้ครับ ก็คืออันเนี้ย ถ้าคุณแบบใช้ sense math คุณจะได้ว่า อ๋อ นี่มันก็คือ1ส่วน x บวก1ส่วน1ลบ x เชื่อมาไงวะ dx ลองแทนค่าสิ ตรงเลย แต่มันมายังไง ก็คือคุณก็หลับตาแล้วนึกๆมันก็ปึ้งโอ้ตรงเลยไม่ใช่ มันมีท่าครับ ท่านี้เขาเรียกว่า partial fraction ถ้าคุณรู้คุณก็รู้ ถ้าคุณไม่รู้ก็คือ มองเท่าไหร่ก็ไม่ออก ไอเดียพื้นฐานง่ายๆ ก็คืออันนี้มันคูณกันอยู่ใช่ไหม มันคูณกันอยู่ใช่ไหม เราอยากจะแยกมันออกมา คือเวลาเจออะไรที่มันคูณกันนะครับ นักคณิตศาสตร์อาจจะมือสั่นเลย เพราะว่าเวลาคูณกันโดยมากมันแยกกันง่าย มันแยกกันง่าย คือ separable ก็คือคูณกันเหมือนกันเห็นปะ คูณกันอยากแยกคุณก็ย้ายข้างหาร ก็แยกกันได้แล้ว คือของที่คูณกันนี้มันจะแบบ เห็นอะไรคูณกันนี่แบบ เหมือนแบบ เห็นป๊อปคูณกันก็take log โอ้ก็แยกได้เว้ยมาเป็นบวก เจอบวกกันแยกไม่ได้ เอาไปยกกำลังแม่งก็คูณกันก็แยกได้ คือนักคณิตศาสตร์มันบ้าคลั่งกับการคูณกันมาก ทีนี้เราจะแยกนี้ได้ไงเนาะคือมนุษย์ธรรมดาคงมองไม่ออก แต่ว่า เราก็สมมุติว่ามันแยกได้ ก็คือมองว่าเป็น1ส่วน x บวก b คือแยกเป็นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าสมมติว่ามันแยกกันได้ก่อนนะ ก็คือสมมุติว่ามี a กับ b ที่สอดคล้องกันนี้ก็คือเท่ากับ1 x บวก1ลบ x อันนี้ไซส์ คำนวณ เนาะ พอคุณแทนค่านี้ปั๊บนะ เราก็จะมาหา a กับ b ได้ทำยังไง คุณก็จับบวกกันเหมือนมนุษย์ธรรมดา ก็คือเวลาบวกกันก็คือ เนาะ เรามีอันนี้ก่อนนะฮะ แล้วอันนี้ก็จะเท่ากับ อะไรนะ เวลาบวกกันทำไง ก็คือคูณเข้าไปใช่ปะ คือa คูณกับ1ลบ x บวก b คูณกับ x จะได้เป็นอันนี้ ก็เท่ากับ a ลบ ax บวก bx ส่วน x บวก1ลบ x แต่เราอยากให้ แต่นี้เราอยากให้เท่ากับ1ส่วน x 1ลบ x ใช่ป่ะ แปลว่า a เท่ากับ1แล้ว b โทษ b ก็ต้องเท่ากับ1มันจะแทนค่ามาได้พอดีได้เป็นก้อนนี้ ท่านี้เขาเรียกว่า partial fraction ซึ่งเดี๋ยว เราจะมีแบบฝึกหัดให้ทำอีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้รู้จักไว้ก่อนก็พอให้แบบผ่านตาทีหนึ่งเนาะ พอได้เป็นอันนี้ปั๊บ เราก็ integrate มี 2 ก้อนก็ integrate แยกกันได้เลยนะฮะก็คือเจอบวกกัน1ส่วน x dx แล้วก็บวก1ลบ x dx ใช่ป่ะ อันนี้ได้อะไร1ส่วน x ได้ อะไร log x ได้ log x นะฮะ log x อันนี้ อ่ะ อันนี้ชักยากเว้ย เอาใหม่มาไล่ชิบชิบแอบไล่ คุณจะเห็นว่าผมก็ไม่ได้เก่งเลขกว่าคุณหรอกผมก็ทำผิดๆถูกๆเหมือนกัน มันต้องได้อะไรวะ อะไรวะอีกมันต้องเป็น log 1ลบ x อ่ะสมมติ diff log 1ลบ x ได้เท่าไหร่ ก็ได้1ลบ x ใช่ป่ะแล้วก็ diff 1ลบ x dx ก็ได้ลบ1ลบ1ลบ x ใช่ป่ะ โอเคเครื่องหมายไม่ตรง ใช่ไหมเครื่องหมายไม่ตรงเราอยากให้เป็นบวกใช่ไหมแต่นี้เสือกลบเราก็ใส่บวก ก็คือลบแม่งให้หมดเลย ก็ลบอันนี้เพราะนั้น diff อันนี้ได้อันนี้เพราะนั้น integrate อันนี้ก็ได้ ก็เป็นลบ c เรามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมแอบซ่อนไว้จริงๆมันมี c อยู่ตรงนี้นะซึ่งเรา warp มาตรงนี้ไปรวมกันตรงนี้ c prime โอเคไหมฮะแอบโกงนิดนึงอันนี้ก็คือลบกัน log ลบกันก็ได้เป็น log จับหารกันแล้วกัน1ลบ x หน้าตานี้เพราะฉะนั้นคำนวณสองข้างนะครับรวมสองข้าง ก็แก้สมการก็ มี log ใช่ป่ะเราก็exponentiate มันก็กลายเป็น ก็คือเอามา e กำลังใช่ไหมก็ได้ x ลบ1ลบ x เท่ากับ e ยกกำลัง t บวก c แต่ e ยกกำลัง t บวก c มันจะไม่ค่อยน่ารัก เราก็จะเขียนเป็น c prime e กำลัง t แทนก็คือบวก c ก็เหมือนเอาค่าสักคงที่ไปคูณ เนาะ ก็คือคูณเข้าไปอย่างนี้ทีนี้ ผมขี้เกียจเขียน c prime ตรงนี้ผมก็เลยจะเป็นคนชั่วผมจะใส่ c 0ตรงนี้แทน c 0นี่เป็น c 0 c 0แล้วนี่เป็น c c สวยๆของผม แต่ว่าเวลาทำจริงๆผมจะไม่ค่อยซีเรียสถ้าคุณจะมั่วๆ c บ้างแต่ว่าก็พอไหว ได้คำตอบเป็นอันนี้เนาะ ได้ x ยังไม่ได้มันแบบยังไม่ได้ x อ่ะทำไงอยากได้ x อยากได้ x ทำไงแก้สมการออกมา x เท่ากับ c e กำลัง t 1ลบ x เท่ากับ c e กำลัง t ลบ x c e กำลัง t ย้ายข้างไปย้ายข้างมาอ่ะก็เป็น x บวก x c e กำลัง t เท่ากับ c e กำลัง t ทำไงดี แยก x ออกมา1ลบ c e กำลัง t อ่ะโอเค ในนี้เสร็จแล้วทำไงครับ เราก็ย้ายข้างนี้ไปครับนั่นคือได้ว่า นั่นคือ x เท่ากับ c e กำลัง t ส่วน 1เอ๊ะต้องบวกหรือลบบวกสิ บวก c e กำลัง t นี่คือฟังก์ชันเรา อันนี้เนี่ยนะฮะถ้าเรามาพอตสมมุติว่าให้ c เท่ากับ1ไปก่อนนะเพื่อความง่ายของชีวิตนะให้ c เท่ากับ1เนาะ c เท่ากับ1เนี่ยฟังก์ชันนี้มันจะหน้าตาแบบนี้ คือถ้าแทน c เท่ากับ1สมมุติว่า c เท่ากับ1เนาะที่0แล้วนี่เส้น0 1เนาะมันจะเท่ากับ 0.5 ก็คือถ้า c จริงๆมันจะ 0.5 ตลอดแหละอันเนี้ย นะก็จะมีค่าเป็น อะไรนะ ถ้า c เท่ากับ1เนาะอันนี้ก็กลายเป็น1แทน t เท่ากับ0นี่ก็เป็น1 1ใช่ป่ะมันก็อยู่ที่ 0.5 ตรงนี้ นะถ้าเพิ่มค่าไปเรื่อยมันจะค่อยๆโตแบบนี้ ถ้าลดค่าเรื่อยมันจะ นี่เนาะ ก็คือรูปนี้เลย ที่รูปประมาณเนี้ย รูปประมาณนี้ชึบชึบชึบแต่ถ้าเกิดคุณปรับค่า c ถ้าคุณรู้ว่าที่ศูนย์นะมันมีค่าต่างๆนะคุณก็หาค่า c ได้มันก็จะปรับไปปรับมาได้กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกประมาณนี้ นะฮะ ประมาณนี้เนาะ ฟังก์ชันนี้เนี่ย ฟังก์ชันเนี้ย จริงๆก็คือฟังก์ชันเดียวที่ผมอันนี้ให้คุณดูอะแล้วก็แบบชื่อ รูปนี้เนาะ ฟังก์ชันเนี้ยมีบทบาทมากของการเกิดขึ้นของ neural net นะฮะฟังก์ชันนี้ที่เรียกว่า logistic function เนาะ logistic function ได้ยินคำว่า logistic function อย่าเพิ่งไปนึกถึงการขนของขายของนะฮะไม่ใช่นะฮะไม่ใช่คนละ มันเรียก logistic เหมือนกันแต่มันไม่ใช่แบบ logistic แบบขนของขายของเนาะอันนี้คือ logistic function ซึ่งมันโผล่มาจากการแก้สมการไอ้ differential equation น่ารักน่ารักอันนี้นะด้วยเทคนิคที่เราดูมาแล้วเนาะ คือ separable equation แต่ว่า มีขั้นตอนเพิ่มเติมอันหนึ่งก็คือการใช้ partial fraction ซึ่งอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเทคนิค อันนี้เทคนิคการ integrate ทั่วไป ซึ่งถ้าเราพอจำได้ก็จะไม่ตกใจ ถ้าจำไม่ได้ก็เคยเห็นซะอีกหน่อยจะเห็นบ่อยๆ ก็จะไม่ตกใจไปเองนะครับ ประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นนี้ผมถือว่าอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของการแก้สมการเชิงอนุพันธ์ด้วยที่ separable นะฮะก็คือ เราดูว่ามัน separable หรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็ ย้ายข้างอะไรนะฮะแล้วก็ใช้ chain rule แล้วก็ integrate ออกมานะฮะ integrate ได้ปุ๊บเราก็แก้สมการออกมาได้ของตามที่เราต้องการประมาณนี้ ฟอร์มที่คุณจะเห็นอันนี้จริงๆจะเห็นอีกอันหนึ่งฟอร์มอื่นมันจะน่ารักกว่า มันจะเป็นแบบ1ส่วน ce กำลังลบ t บวก1นะฮะ บางทีอาจจะเห็นรูปนี้ ซึ่งก็คืออันเดียวกัน คือมันคือเหมือนเอา ce กำลัง t หารตลอดนะฮะ เนาะก็คือจริงๆสมการเดียวกัน มันดุกดิกดุกดิกได้หลายแบบนะครับ โอเค logistic function โอเค ก็ อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะของ separable equation อ่ะ เดี๋ยวผมเบรกให้แป๊บหนึ่งครับ